สวัสดีครับ ผมเซลมูจาก Indian Thailand สาขาพระราม 2 นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปส่งรถ Indian Scout Bobber Custom นะครับที่หนองคายนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะเดินทางออกจากสาขาพระราม 2 นะครับ ระยะทางเนี่ยดูแล้วนะครับประมาณ 680 โลนะครับ คาดว่าเดินทางจะใช้เวลาสักประมาณ 10 ชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดหนองคายแล้วนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ เพื่อเดินทางมาส่งมอบรถ Indian Scout Bobber Custom คันนี้นะครับ คันนี้ก็ผมเองกล้าบอกเลยว่าเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดหนองคายแน่นอนครับ รับรองไม่ซ้ำใครนะฮะ ด้วย การตกแต่ง custom ออกมาแบบนี้นะครับไปไหนรับรองครับมีแต่คนมองแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ ส่งถึงสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำเอกสารอะไรผ่าน คันนี้ลูกค้าซื้อสดนะฮะก็ เอกสารเนี่ยก็ทำค่อนข้างไวนะครับแป๊บเดียวเองนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมก็จะเอารถคันนี้นะครับไปจอดภายในบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เพื่อเดี๋ยว ให้ลูกค้าเนี่ยได้ตรวจเช็คสภาพรถก่อนนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องภาคเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยที่กำลังสนใจรถ Indian Motorcycle อยู่นะครับ เรามีบริการจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ